สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายท้ายบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกวนมะม่วงดิบขูดให้เป็นเส้นนะคะ เขาเรียกมะม่วงแก้ว มะม่วง มะม่วงแก้ว เอามะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วดิบเอามาขูดเป็นเส้นเส้น หน้านี้ก็หน้ามะม่วงนะคะ พอขูดเสร็จแช่น้ำปูนไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอามากวน ส่วนผสมก็มี มีกะทิ อุ๊ย นั่ง ถ่ายก็ได้ หนึ่งก็มีกะทินะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ใส่กะทิเพิ่มความอร่อย มันเข้มข้นอร่อยแล้วใส่นมข้นนะคะ แล้วแบะแชร์
แล้วก็ผมไม่ใช้ก็แกใช้อะไรก็
ค่ะ ก็มีแบะแชร์สามโล มะม่วงแก้วนี่ก็ประมาณห้าโลได้เนาะ ห้าโลค่ะ มะม่วงนี่ประมาณห้ากิโลนะคะ แบะแชร์สามโล น้ำกะทิหนึ่งขวด นมสามกระป๋อง น้ำตาลทรายสามโล ขั้นตอนแรกเราก็บีบมะม่วงออกจากน้ำปูนนะคะ เดี๋ยวเราเราจะบีบออกจากน้ำปูนแล้วเราจะเอาไปล้างน้ำดีนะคะ